สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอดเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่น่าประทับใจมากนะครับ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดลุ่ม วัดลุ่มมหาชัยชุมพลครับ โอ้ยโบสถ์อลังการมาก วันนี้ไม่ใช่วันพระเลยยังไม่เปิดเนาะ สวยงามครับ ครับ
เอ่อ
ขอบในพระมหากรุณาธิคุณ
แล้วก็
ความศักดิ์สิทธิ์
ใครที่ คิดร้าย ก็ขอให้กลับกลายเป็นดี ชีวิตประสบกับความสำเร็จ
ผู้ใดกระทำความไม่ดีขอให้ได้รับกรรมไป
แล้ว
ตามกฎแห่งกรรมไม่ได้แช่งครับ
เออแล้วก็ขอให้
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่น่าประทับใจมากนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นกัน โอ้ พระมาลาพระขัน โอ้โห ครับ ความยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ของพระมหาราช บริเวณนี้เป็นที่ แจกจ่ายเหรียญที่ระลึก และวัตถุมงคลครับ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ วัดลุ่มมหาชัยชุมพลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโอ้สวยมากครับ เหรียญสุดยอดแล้วครับ ว้าว โชคดีทุกท่านครับ